둘좀이더 <산뜬스> <meldzień> <bzw> <anything such> <volcano> <smilli> ใจเขาหัวคงมาแล้วจร้ายามวลลมละจะขับพยองหัวใจที่แคร ตไตรวจภายในกันนะ Okay.